วันนี้นะคะ ทุกสาวๆนะคะก็ มาโชว์ผ้าคามที่สะพานรักสะพานแห่งรักนะคะ เราก็จะโชว์ที่ละคนนะคะ
ตามนี้เลยเออตาม
น้องเล็ก
น้องเล็กเหมือนเดิม
เดินแบบเหรอ
ใช่ค่ะเดินแบบเมื่อกี้เลยค่ะ
แล้วน้องเล็กก็เข้ามาอยู่จุด
แต่เราเป็นวิดีโออยากได้ท่าไหนก็ทำแต่เป็นวิดีโอนะคะ
เป็นวิดีโอค่ะ คนละคน
mini heart ขึ้นมาด้วย
เสียงมันเข้านะ
อย่าเกิน5 นาทีนะ
คนละเหรอ
ไม่
ก็ตามแบบนี้แหละพี่ไปเรื่อยๆใครอยากได้เยอะก็เดินไงมันจะไม่พอคนอื่นไง
หนึ่ง สอง
ท่านประธานสุดยอด
คนน่ารักน่ารัก
เออสุดยอดพี่หนุ่ยสวยจริงๆอ่ะ
โอเค โอเค
ยอดพี่หนุ่ยคนเดียว ไม่ตาย
ไม่มีปัญหา
ไม่ต้องสคริปต์กันไม่ต้องมีสคริปต์ใครไปก่อนได้เลย
อืม
เดี๋ยว เอามุมนั้น
สวัสดีค่ะ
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 โอ้ยสวยชุดนี้สวย
ไม่สวย
ขายก็เก่าเซล
ไปใส่ก็ได้เดี๋ยวโอ้ยไปชื่อเดี๋ยวแม่ต้องขายให้หน่อยผู้เดียว
อืม
ถ้าบอกแม่หุ่นลูกแม่เมื่อคืนด้วยนะ คนที่แม่ถ่ายรูปด้วยนะเออคนนั้นได้เนาะ
ไม่ชุดนี้แม่ก็ใส่
เออเพราะแม่ใส่ส้นสูงไง
โอเค
ไอ้วราพร
เราใส่เดินแบบ
ไอ้นี่
อันนี้ตัดใส่เดินแบบ
เออแต่จุ๊บก็ใส่ชุดนี้สวยนะแม่
ใช่ไง
น้ำคืนน่าจะให้จุ๊บใส่สีนี้มันมาไม่ทันเนาะ
โอเค
มาไม่ทัน
หนึ่งสอง โอเค โอเค
เวลาเดือดไหม
โอเคนะไปแล้วไหนโ
หมดแล้วเหลือของแม่อย่างเดียวคนเดียว
หมดแล้วเหรอ
โทรศัพท์ไผ
Yes yes
โอเค
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ถ่ายรูปคู่นี้เมื่อกี้ถ่ายเดี่ยวแล้วถ่ายคู่แล้วก็กลับมาแล้ว
เอออ่ะ
อันนี้เป็นคู่นะ Yes yes
โอเค
yes
โอเค
แม่ไปเลยเป็นคู่เป็นคู่ไปเลย
เออพี่ติ๋วเป็น finale สุดท้ายคนเดียว
โอเค
แล้วท่านประธานเอาไปเป็นคู่เขียนคู่ไป
เดี๋ยว
พี่เวยกับน้องเล็กเป็นคู่มันก็
หนึ่งสอง สาม
เดินเดินออกข้างไป เดินออกข้างลูกเดินบอก ออกข้างคนละข้าง
อ่ะ รูปที่หนึ่งรูปที่สอง รูปที่สามอะไร
ไป
หนึ่ง หนึ่งเปลี่ยนท่า สองเปลี่ยนท่า อีกท่าหนึ่งท่าที่สาม โอเค
มาตามมา ตามมาตามมาลูกตามมา ตามมาตามมา
ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ
มาถ่ายรูปไปนี่ มันเดี๋ยวกินนางแบบมันเดี๋ยวกินนักเลง
พ่ออย่าเพิ่งวางกล้องนะลูกยังไม่ถึงนะพ่อ พ่ออย่าเพิ่งวางนะพ่อ
สวย